นะฮะกว่าจะได้ท่านี้มาก็ข้อเข่าเสื่อมไป2 วัน
เอาอีกไหมคะ เดี๋ยวได้เอาอีกแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าเรายังมีอีกแต่ว่าช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้แฟนๆได้มอบพวงมาลัยให้กับน้องไลอ้อนสักนิดหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราแบ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตแบ่งซ้ายขวานะคะท่านที่อยู่ด้านขวาใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวค่อยๆทยอยนะจ๊ะได้มอบทุกคนนะคะ ต้องขออนุญาตว่าได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะใครมีพวงมาลัยนะคะไม่ต้องเบียดมานะคะเดี๋ยวน้องไลอ้อนจะไปด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราให้เวลามอบแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับแม่ขอบคุณครับ
อาจจะเย็นๆเนาะเดี๋ยวเราเอาตรงกลางก่อนตรงกลางนะคะสักครู่เดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขอพื้นที่ตรงกลางสักครู่นะคะ ใครยังไม่ได้ให้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องไลอ้อนจะเดินไปด้านซ้ายด้านขวานะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะแม่